งานเล็กๆผมไม่งานใหญ่ๆอ่ะผมชอบจัดบริจีสามสิบคันน่ะพูดไปยี่สิบตาบดบ้าเลยงานชุมนุมเมื่อยโอ้ยงานชุมนุมเมื่อยว่าตำรวจบ้าไปเนี่ยเรียกไประบายสามสิบคันเขาบอกรถเขาจูบมาใหม่อ่ะพี่แรงมากเลยโอ้ยพูดไปเรื่อยพูดเข้าบานไสอีกเนี่ยแล้วคนในกรมเขาไม่ค่อยไปผมเลยทั้าเข้าบานไส้เลยแหละเขาบอกว่าโดยเฉพาะนายอินน่ะรถไม่ค่อยจะแรงเลยทำอะไรก็ไม่รู้ สวัสดีครับสวหมดหมดหมดพร้อมรครับป๊อปรอพี่กำลังไปปป๊อได้พี่ไอ้คุ้เขี้ยมันเกิดให้ร้อยไหนพี่เล่นอะไรกันอยู่ครับเล่นกันอยู่ครับรัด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 เล่นบางแดงคุณสิโอ้ฟาร์มอีกแล้วชวนกูไปฟาร์มอีกแล้วไปไม่ต้องฟาดไม่ต้องฝาดเลยพี่หนูฟาร์มแม่พี่ไปงัดอย่างเดียวตอนเนี้ยหมายถึงไปตีคนอย่างเงี้ยเลยเหรอเออคุณสิทธิ์พอดพอต้องการมือปืนขี้เขี้ยมิล่ักก็เชื่ออีกไหมเชื่อค่ะเชื่อเล่นรัดทีนี้ไม่ต้องเข้าประเทศเด็กดูทรงแล้ว เข้าดีเดี๋ยวเข้าแป๊บเดียวไม่ไม่หมายถึงว่าถ้าผมไปเล่นด้วยอ่ะผมไม่ได้เข้าประเทศอีกเล่นไปก่อนพี่เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเดี๋ยวผมเข้าประเทศก่อนครับนะปืนเราไปหมดแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้ต่อสู้ต่อสู้ต่ออยากเล่นอยู่แต่ถล้วแต่ผมเล่นนะไม่ได้เข้าประเทศแน่เป็นอะไรวะทำไมคุณเพิ่งเข้ามาเลยเนี่ยสัตว์เห็นตู้แล้วสบายใจว่ะ กูไม่ต้องมานั่งรับภาระในการถือของอีกต่อไปแล้วเสียเวลาชีวิตกูจริงๆเหียเสียเวลาชีวิตชิบหายไม่มันไม่ได้เหนื่อยเว้ยแต่มันมันกลายว่ากูต้องมานั่งคิดเรื่องของไหมเดี๋ยวกูสกูของไอสกูปูนเกี่ยววุฒิอยู่กูหมดเลยแต่พวกทรัพยากรเน่ะกูไม่ไปไว้ที่เปรมเพราะว่าบางทีมันต้องคาบไงเออสวัสดีแซมวัีมันต้องคาบไงเพื่อนไม่งั้นอย่างนี้กูแม่งเสียเวลากูต้องมาคำนวณของนี่เฮียเสียเวลาชีชิบหายมม่ทำอะไรจบแคปปะ ไปเได้ป่ะเฉินว่าไงเพื่อนอดีตปะไม่ได้ขับเองคุณอดีตปะมึงขับแล้วไม่ค่อยได้เรื่องเลยเห็นมึงขับแล้วกูว่าใช้ไม่ได้ ขับไปเยอะเพื่อนรถอ่ะมึงจำไว้แค่ว่าเรื่องรถอ่ะถ้ามึงอยากให้มันเป็นหนึ่งเดียวกับเราอ่ะมึงต้องรู้สึกว่ารถอ่ะมันไม่เหมือนแขนเหมือนขามึงอะเพื่อนตันเหมือนเอ็กโซเดียะระกอให้พ่อมึงดูไงเอ็กโซเดียนี่นี่กูแจ้งมึงได้เนี่ยมึงหยาพ่อเลยไม่ขอโทษโทษโทษไปเลยว่าไวก็บอกว่าแจกให้พี่ป้อดูสิผู้ผิดอ๋อพี่ป้อเออผู้ผิดผู้ผิด นี่กูตดไว้หึงแขะนะอย่ามาโกดแฉกันเลยเพื่อนเลย้งหลงังกูจะดิฟกูรู้อยู่แล้วที่โจกแฉป่ะแต่กูจะดิฟใครอะใครอะสวัสดีครับพี่เฉลใครอย่าตลกโหชพูสวัสดีครับบาลอนไม่เคยจะพูดดีๆหรอกไม่เคยจะพูดดีๆหรอก ไม่เคยจะพูดดีๆหรอกเป็นไรอ่ะออดออนออสแล้เดี๋ยวกลับไปทำให้ร้องให้ักทีมั้งเต้าชูชิบหายมึงอย่าเรียกกูเต้าหู้เลยเพื่อนจริงๆนะสดนะสดนะแล้วมึงไม่จบหรอกูจบไปแล้วไอ้เพื่อน กูอครับผูขอไปไล่ด้วยใช่ไหมครับไอ้คุณกูณ <c oughs> ไม่มีกล่องชอบนะเพื่อนกูมีอันหนึ่งกองนี่กูแค่หลอกนะ <c oughs> เอาแบบเบ๊ะเบก่อนแล้วกันอุย้ยไอ้เฮี้ยแตกเลยสัตว์ <c oughs> เชียบรวยทําแม่นนะเว้ยสัตว์ไหวเปื่อไอ้ยังระเบิดอเลยเพื่อเฮ้ยเกินจบป้าคุณแบบนี้อ้าวไอ้สัตว์มาไงเนี่ยที่อย่ามาแล้วก็ไปบอกรอบเลยไอ้สัตว์เดี๋ยวรู้เลย ไอ้ขอซ่อมขอซ่อม้มดลว่าพังเลยรอครับพัขอซ่อมได้ไหมครับได้ผมครับใช้กลองเลยเพือน้กล่องเลยมอก็เรียกช่างมาซ่อม็ดีอนี่เขาเรียกช่างมาซ่อมเอดีครับรนี่ผมเรียกเรียกช่างมาซ่อมหมดได้ไหมฮะโอ้แหมเรียกพวกเลยนะพอเจอผมเรียกพวกกันแล้วโอ้โหดูดิเรียกพวกเลยคุเรียกช่างมาดิเรียกอละเดี๋ยวกูเวงเพื่อนเกูเวง เกินไปตำรวจแม่งดูถูกเกินไปคุณตำรวจไปตามมาเลยยี่สิบยี่สิบคันเหรอถ้าไม่ถึงยี่สิบผมไม่ขับเอางี้ดีกว่าถ้าคุณตำรวจตามมาไม่ถึงยี่สิบคันอะจับผมไปเลยงานเล็กๆผมไม่งานใหญ่ๆอะผมชอบจัดมาเลยยี่สิบามันน่สิบันะพูดไปยี่สิบตามมัทแบบ้าเลยการชุมนุมเมื่อย โอ้ยงานชุมนุ่มไงว่าตำรวจบ้าไปาเนี่ยเามามายรียกมาตัไปสามสิบกันเขาบอกรถเขาจูบมาใหม่อ่ะพี่แรงมากเลย <laughs> <laughs> โอ้ยพูดไปเรื่อยพูดเข้าบานไสอีกเนี่ยแล้วคนในกรมเขาไม่ค่อยไปผมเล่นเั้งที่เขาบานไส้เลยแหละเขาบอกว่าโดยเฉพาะนายอาินน่ะรถไม่ค่อยจะแรงนะทำไม่รู้พูดหรือว่าพูดหรือคุณตำรวจกวนตีนไปเลยทำเล่นไปมีเ้อะมามีครับ <laughs> ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับใช่ไหมครับอย่าบูลลี่กันเลย คุณคุณช่างจริงพูดจริงอย่ามาบูลลี่กันเลยมาแบบมาล้อเลียนกันเลยเนี่ยไม่ไม่เขาะไรถึงที่ผมจะบอกให้มันมันไม่ใช่สังคมของการบูลลี่แล้วจะบอกให้จริงคนบูลลี่ส่วนมากมันคือแบบใช่ครับอย่ามาไอ้นี่กันเลยครับอย่ามาบูลลี่กันเลยอะไรที่มันมันไม่ดีก็อย่าทำเลยครับเชื่อผมดินี้ผมไม่ได้สอนนะเนี่ยผมหวังดีนะครับช่างโอเคครับรับผมแล้วเราจะใส่ไหมครับใส่ครับใส่ใส่ครับใส่ครับไม่ใส่ัมจะไปไงครับช่างพี่จีมียางไหม เเาใส่ให้เขาเลยไอ้คุณมียางไหมก็ถามมาช่างอ่ะไม่มีมียางอายไอสัตว์มีไหมกูถามเนี่ยยางอายมึงอะมีไหมช่างก็ถามเนี่ยกรขอไม่ไล่ได้มัยเฮ้ยหมดเงินมาทีกันเพื่อนเท่าไหร่ครับผมขอไม่ไล่ได้ไหมเท่าไหร่ครับเอ่อสองแล้วใช่ไหมทั้งหมดแปดร้อยห้าสิบครับกระเป๋าสองหกหนึ่งแฟนคโนแฟนในคโนนั่นน่ะอุมเหลือพร้อมยัง ขอตั้งรัก่อนได้ไหมขอตั้งรัก่อนได้ไหมได้ไดพออ้พร้อมอยังพร้อมอยังพร้อมยังพร้อมยังรอเล่นกับกูบ้างนะายสัตว์ปล่อยกูออกตัวก่อนอย่างเงี้ยกูบอกให้โคตรจบแล้วเส้นนี้กูเอาด้วยกูบอกให้เก็บวัตถุดเหรอจบแล้ว <c oughs> นี่ถือว่าจบบ้างนะปล่อยกูเล่นได้ขนาดนี้ ไปม,มือหลังลงมันม,มันไม่โดนไว้ไอเ้เฉินกูชงใจกูชงใจให้เขาคิดว่ากูจะรอดรูกลางแต่กูไม่รอดเพื่อนไม่ได้ไปม,มือไปม,มือหลังลงเรื่องไม่โดนไว้สักคุณมันเป็นเทคนิคเพื่อนกูเป <c ười> ิดหมดก้อนหนอไอเฉินขอจบเท่านี้นะที่ละผมจริงหรอเพื่อน ตัวขับก็คือตัวขับเพื่อนอ้าวไอ้แบทำเพี้ยนเลยนะแอบทำเพี้ยอนมาแล้วมันไปฆ่าเจ้าชีเขาทำเพี้ยอะไรวะไอ้เฉินกรูรบกวนหน่อยดิเพื่อนอะไรวะมึงไปตึกลงไหนไปมึงดิกูจบปูนไว้ยะมันเวลาได้แล้ว มไม่ปากดีกับเขาด้วยสัตว์เฉินเขาเป็นเยี่้ออะไรกูหนีลออ่อไหนสัตว์ไม่ปากดีกับเขาทำไมกูปากดีโมดะเวลากูลออ่อหนะนียเหรอตึกนี่เหรอตึกควาตึกที่หลงที่มงึงบอกที่มึงเล่ากระจกอยู่หรอเออในกูจกอยู่นี่ใครอ่ะเปมังเปมังอ๋อมึงจกไอ้มังเหรอเออ ทำไปล้อเล่นนะเว้ยผมไม่ยิ้มหรอกไม่มีใครเขาย,ยิ้มให้กับเรื่องแบบนี้กันหรอกบ้านี่กูยิ้มอยู่เหรอวะเนี่ยมาซบมาซบนี่กูยิ้มอยู่หรอ,อม,รมันอีไปแล้วมากรครับมาส่งนั่นเี๋กูไปส่งให้เฉยนี่กูเผยยิ้มหรอวะมาซบนี่กูเผยย,ยิ้มหรอวะคุยคุยในใจคุย,ยใ,นในใจ ไหนมึนจงจบแล้วดิไอ้ผมรอกูดาวเพื่อนคูดาวผมยืนเฝ้าไงเนี่ยไม่ได้ไปไหนเฝ้าแบบเฝ้าจบเฝ้าจบไปเลยอ่ะอมันมันงงอ่ะเอเออออดีดีดีมีปูนสิบถุงหาแลกเหล็กหมื่นแท่งไอ,อ้เฮียตอนนี้เฮียต้องโดนสติตะกี้เดี๋ยวมึงเชื่อผมไหมแต่มันอยู่ตลอดเลยเพื่อนมันโพสปั่นคนไปเรื่อยเลยโพสวันนั้นอะไรรับเหล็กแสนสามแสนแท่งเฮี้ยงมันไม่รู้เอานาช่วงนี้ขอมันถูก แบบนี้แหละคุณก็จะเกิดเกิดอาการแบบนี้ได้เหรอมันคูคดาวผีอัทีวะอันใหม่อ่ะได้สักระกินนี่นก็ปกตินี่ยี่สบถึงสี่สบ พี่จกสองกองนี้มันก่อนเ่ใช่เหรอก่อนที่พี่หนีตำรวจอ่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นสองกองนี้ต้องขึ้นก่อนแล้วก็ทยอยขึ้นขึ้นขึ้นกองอื่นนอกจากกองอื่นจะขึ้นบรอยแล้วไอ้ดอมเดชน่าจะจกปูนกายแบมแบมคือเฮี้ยอะไรวะจกปูนไอ้ผ่าแอดมินเนี่ยนะน่าจะจกปูนตอนบั็กครับมีบั็กด้วยเหรอมังกรก่อนหน้านี้ปูนมันบั็กเนี่ย ยังไงมันจบมันเหมือน,นประมาณเหมือนจบได้เรื่อยๆมั้งแล้วคือเขาเขาโพสต์เขาโพสต์เออไม่โพสตนายกป,ประกาศบอกว่าเออห้ามจกปูนจนกว่าจะประกาศนั่นไงแต่ก็มีคนฝืนดื้อจกมั้งเออหน้าโดนหมดไอ้พูกวอร์ดต้องไงเพื่อนเดี๋ยวมันอาจจะมีกูอาจจะต้องให้พวกมึงเก็บกระทอมให้กูหนอยเว้พวกมีสั่งปะแบบมีมีคนสั่งทำปะจะสั่ง<น>ทำเหรอไม่เก็บ<น>เองเหรอ จุดมันเปลี่ยนไม่ใช่เหรอพี่ตอนนี้กระท่มมันขาดแลยเว้ยเพื่อนตอนนี้อะคุณต้องอารกระท่มตอนนี้ที่อัปเดตล่าสุดคือย้ายย้ายจุดตั้งต้นย้ายจุดเงินแดงล่าสุดนี้เลยนะเนี่ยวันที่ยี่สิบสองเนี่ยตอนตอนประมาณสี่โมงเย็นเนี่ยก็เผยยิ้มไปแล้ววะมาซมจุดเก็บอะไม่ได้เราจะเผยยิ้มกันอะไรพวกนี้ไม่ได้เว้ย แผนที่เราวางไว้ะไม่ใช่แบบนี้ผมแน่วแน่อยู่แล้วกับแผนการที่ผมวางไว้อะผมไม่ลังเลหรอกถ้าผมจะต้องฆ่าเหยื่อ <c oughs> นี่ปูนทค่นี้จกได้ชาติไหนเนี่ยไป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 กปไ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 ช่ปไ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 ไม่เป็นไปกูไม่รีบขนไดนัไนแต่กูถามไปเฉยมันนปไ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  ล้วที่เราเก็บกระท่อมกันยังไงวะกูกูมมไม่ได้เก็บอ่ะไม่ได้เป็นคนเก็บอ่ะก็ไปไปก็ให้เก็บของอะไของมันเลยแล้วเอามาส่งคนละร้อยใบขอกมานี่คือทุกคนเลยเหรอทุกคนดิต่ออาทิตย์ไปนัน่นเฟี้ยวนั่นเฟี้ยวอาทิตย์ <_ S 1> ละร้อยใบแต่ตอนนี้งานบานเหรียแต่ก็ถามว่าได้มันก็ได้อยู่มั้งก็มีแคปเพิ่มเข้าไปอีกมิเช่น,น,เชน,นเนียวกันเน I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Duh, this legacy. You gon' see what's left of me, you gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of I just wanna be the best at what I know.